หรือจะเป็นลักษณะมุมเสาแบบนี้นะครับ นะ จะติดได้ไม่มีปัญหาเลย ครับสะดวก แล้วก็เปิด นี่นะครับ ก็ได้แสงสีเขียว นะครับไกลๆ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าในพื้นที่ปกตินี่ชัดเจนเลยนะครับ สะดวกมากนะครับ เราสูงขนาดไหนเราก็แค่ ปิด แล้วก็ขยับนะครับ ปุ๊บนะครับ ข้างหลังเนี่ยเขาจะมี บ่าลงไปนะครับเพื่อให้เข้าล็อก นะมันก็จะ ตั้งกับพื้นที่นะครับที่เรายึดครับเราก็มาดูอีกแบบหนึ่งเสากลมนะครับ เนี่ยเสากลม นะครับยึดเข้าไปเราพลิกซ้ายพลิกขวาหน่อยมันจะเข้าตรงร่องกลางพอดีแล้วเราก็เปิด นะครับ ก็จะได้แสงเลเซอร์แบบนี้นะ เห็นไหมครับ อ่ะไปดูว่าแสงมันคมชัดขนาดไหน นี่นะครับเห็นแสงไหมครับ คือมองด้วยตาเปล่าเห็นเห็นนะครับเห็นชัดเจนนะครับ นี่ขนาดพื้นเป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นพื้นไม้สีน้ำตาลนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วตรงนี้เป็น พื้นตู้เย็นนะครับ คือมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะเห็นชัดนะครับ ผ่านกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะชัดขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นเสาเหลี่ยม ตัวอย่างนะครับ สวัสดีครับชาว ManInTech วันนี้ก็ เป็นของส่งมานะครับ เป็นเครื่องมือวัดนะครับ เป็นเลเซอร์ระดับ ของแบรนด์น่าจะรัสเซียหรืออเมริกาเนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่แบรนด์นี้เขาทำเครื่องมือวัดหลายชิ้นนะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาใช้ หลายชิ้นอยู่นะครับ ก็เป็นพวกไม้บรรทัดพวกฉากพวกอะไรพวกนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเลเซอร์ระดับน้ำ สองแกนนะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก่อนจะไป unbox นะครับ ก็ นี่นะครับ นี่คือตลับเมตร ก็ น่าจะเป็นตลับเมตร manual นะครับ ที่ผมว่าทำออกมาดีที่สุดนะครับ ดียังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็ก อันนี้มาตรฐานนะครับ แล้วก็เขาจะเป็นแบบนี้ครับ สองหน้านะครับ สองหน้าแบบนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย หลายปีก่อนเนี่ย น้อยแบรนด์นะครับที่เขาจะทำ เพราะว่ามันเพิ่มต้นทุนค่อนข้างสูง แล้วก็ ระบบ ดึงออกมาเนี่ย auto auto feed เขาเนี่ย มันจะล็อกอัตโนมัติ อันนี้ดีมากนะครับ แล้วไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ย จุดเด่นนะ จะสังเกตนะครับ ไฟส่อง จะมีไฟฟลูออเรสเซนต์ส่องอยู่ มันไม่สะท้อนแสงนะครับทำให้เรามองง่ายนะครับ อันนี้คือจุดเด่น แล้วก็ ด้วยขนาดที่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งนิ้วเนี่ย ความกว้างเนี่ย มันจะทำให้ยืดยาวแล้วมัน ไม่ไม่ค่อยหักนะครับ อันเนี้ย อันนี้ก็เป็นจุดเด่น นะครับ แบรนด์ผมก็แนะนำเลย อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำเพราะซื้อมานานแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ ใช้มาหลายยี่ห้อนะครับ ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ มันก็จะมีบางยี่ห้อ มันอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติดีเท่านี้ แต่ว่าด้วยไซส์ที่มันเล็กแล้วก็พกพาสะดวกก็มี เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องตลับเมตรนะครับ อันนี้ก็แบรนด์นี้นะครับ คาโปหรือว่าแคปโปนะครับแคปโป ประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามา unbox ตัวนี้ก็ดูกล่องก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นประหยัดของเขานะครับ ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ เก้าสิบ องศาอะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนนี้รุ่น แปดหกสอง จี นะครับ Prolaser นะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขานะก็คือความคล่องตัวในการใช้งานนะ ตัวนี้เขาจะเป็นแม่เหล็ก นะไปยึดติดกับท่อกลมท่อเหลี่ยมได้หมดนะครับ แล้วก็ เขาจะมีตรงกลางเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือเราสามารถใช้สกรูเกลียวปล่อยขันแล้วเราก็ไป บริเวณที่เป็นไม้อย่างเงี้ยครับ ก็ไปตั้งได้นะครับ ก็สะดวก นะประมาณนี้ มาดูหน้าตา ที่ซื้อก็เพราะการใช้งานง่ายนะครับ ผมไม่ได้ใช้ หลายเส้นนะครับ ตอนนี้หน้าตาเขาจะเป็นมาตรฐานแบบนี้สีขาว ก็จะมีแถมถ่านยี่ห้อเขามาด้วยนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมี อันนี้ ใบนะครับ ส่งกลับนะครับ รับประกัน ก็ทำดีเหมือนกันร้านนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะมี on off ก็จะเป็นล็อกด้วยนะครับ จะล็อกตัวเลเซอร์ด้วย on off ตรงนี้ แล้วก็มีโหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็แม่เหล็ก ก็ไม่ได้มีอะไรใช้งานยุ่งยากครับ แล้วก็เขาจะมีซองมาให้ด้วย นะครับ แล้วก็สาย strap ไปตีตุ๊กแกรัดนะครับ แล้วก็ซองหน้าตาแบบนี้ พร้อมคู่มือ อยู่ในซองแบบนี้นะครับ เขาจะมีให้สแกนนี่ด้วยนะครับ คิว อาร์ code for manual แบบ other language นะครับ โอเค น่าจะเป็นแบรนด์ของรัสเซีย ถ้าผมจำไม่ผิดยี่ห้อนี้ แต่ตัวนี้ก็ทำในจีนแหละครับ ไม่ได้มีอะไร โอเค อ่า ตรงนี้ก็เป็น หนึ่งทับสี่ นะครับ ก็จะเป็น แบบรุ่นใหม่ ก็คือพวกกล้องพวกอะไรก็จะใช้แบบนี้ก็จะสะดวกนะครับ แบบนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแสงสีแดงนะครับ ตัวเก่าเลยที่ผมซื้อมานานแล้วซื้อจน ไอ้ตรงใส่แบตเตอรี่เนี่ยมันพังไปแล้ว แต่ว่าในชุดเนี่ยเขาจะมีอะแดปเตอร์มาให้ด้วย ผมก็ใช้แบบเสียบอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้จะเป็นหกเส้น เจ็ดเส้น แปดเส้นประมาณนั้นนะครับ จะมี อ่าเส้นนอนแล้วก็เส้นตั้งเนี่ยสี่ทิศนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วเขาจะมีล็อกเลเซอร์ตรงนี้นะครับ มันก็ใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่มันไม่ค่อยคล่องตัวนะ เพราะว่าอย่างอันเนี้ยเขาก็จะเป็นรูใหญ่เลยนะครับ เป็นรูใหญ่เลย น่าจะเป็นสามทับแปดถ้าผมจำไม่ผิด ตรงนี้น่าจะเป็นสามทับแปด ก็ เดี๋ยวค่อยใส่ถ่านแล้วมาลองกันนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านนะครับ แล้วก็ลองกันเลยนะครับ วิธีใส่ถ่านก็น่าจะกดตรงนี้ ครับ กดปลดล็อก ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ่านก็ใช้ เอ เอ ธรรมดานะครับ สองก้อน ทีนี้ผมมีของเก่าอยู่นะครับ เรามาใส่ก่อน แล้วก็ ที่ใส่ เกี่ยวด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็กดลงไปตรงๆด้านหลังแบบนี้นะครับ ที่ปลดก็กดตรงนี้นะครับ ปลดล็อก แล้วก็ดึงมันออกมา แล้วก็กด ออนได้เลยนะครับ ก็จะมีเลเซอร์ ให้เห็น กระพริบอย่างนี้คือมันไม่ได้ระดับนะครับ อืม ประมาณนี้ แล้วถ้าเราตั้งนะครับ ถ้ามันได้ระดับมันก็หยุดกระพริบนะครับ ชัดเจนมากนะครับ แสง นะครับ เนี่ยชัดเจน อ่า เดี๋ยว สมมติอันนี้เป็นเหลี่ยมนะครับ ก็จะให้เห็นเลย ชัดเจนมากนะครับ แสงเข้มมากนะครับ ขนาดนี้เปิดไฟนะครับ โอเค